ส่วนองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหรือว่า เอ็น เอส เอ็ม ค่ะได้ร่วมกันกับสมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์ส่งเยาวชนไทยนะคะเข้าร่วมในการแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ในระดับนานาชาติค่ะ องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหรือว่า เอ็น เอส เอ็ม ค่ะได้ร่วมกันกับสมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์ส่งเยาวชนไทยค่ะเข้าร่วมในการแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ในระดับนานาชาติ The Second International Festival of Engineering Science and Technology หรือว่า I - FEST ทู ระหว่างวันที่ สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมาผลปรากฏว่า สอง ทีมเยาวชนไทยนะคะคว้า สอง รางวัลมาครองได้แก่รางวัล Gold Medal Award ค่ะจากโรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัยจังหวัดภูเก็ตจากโครงการ Environmental Study of the Different นะคะ Factor Affecting Thermoacoustic และรางวัล Silver Medal Award ค่ะจากโรงเรียนดำรงราชสงเคราะห์จังหวัดเชียงรายจากโครงงาน and Environmental Vegan Friendly Dental Ward Made from Plant Fiber ค่ะ
ซึ่งทางด้านของดรวัชรศักดิ์ส่งปานครับผู้อำนวยการโรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัยนะครับพร้อมด้วยรองผู้อำนวยการและก็คณะครูนะครับรวมไปถึงผู้ปกครองก็ร่วมให้การต้อนรับนะครับสำหรับนักเรียนนะครับที่เข้าร่วมการแข่งขันและก็ได้เดินทางกลับมานะครับจากการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ระดับนานาชาติณสาธารณรัฐตูนิเซียซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้นะครับต้องบอกว่านักเรียนจากโรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัยนะครับได้รับรางวัล Gold Medal Award นะครับแล้วก็รางวัล Top สิบ Special Award ด้วยก็ประกอบไปด้วยนะครับนายณราวิทย์แสงก้าวแสงครับนักเรียนชั้นม ห้าทับหนึ่ง แล้วก็นายธีรพัฒน์มลิวันครับนักเรียนชั้นม ห้าทับหนึ่ง แล้วก็มีนายสุภวิทย์ณถลางนักเรียนชั้นม ห้าทับหนึ่ง แล้วก็ครูที่ปรึกษาก็คือนายวีรพัฒน์โปณทอครับก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆเยาวชนด้วยนะครับในจังหวัดภูเก็ตที่ไปแสดงชื่อเสียงนะครับแล้วก็แสดงศักยภาพนะครับให้กับประเทศไทยด้วยนะครับ